พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สุขศึกษาและพละศึกษา
เรามาดูการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากสารพิษและสารเคมีกันนะคะ สารพิษและสารเคมี คือสารที่เข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย เช่นยาฆ่าแมลง น้ำยาล้างห้องน้ำ ช่องทางการเข้าสู่ร่างกายของสารพิษและสารเคมี สารพิษและสารเคมี สามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางดังนี้ค่ะ หนึ่ง จากการรับประทาน สอง จากการสูดดมหรือการหายใจเข้าไป สาม จากการดูดซึมเข้าทางผิวหนัง การได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการรับประทานเกิดขึ้นได้ด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ โดยไม่รู้ตัวว่าเป็นสารพิษหรือสารเคมีนั่นเองค่ะ ต่อไปการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการรับประทานควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ล้วงคอให้อาเจียนเพื่อขจัดพิษออกจากร่างกาย แต่ถ้ารับประทานพวกกรด ด่าง หรือน้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน ห้ามทำให้อาเจียน เพราะอาจจะเป็นอันตรายเพิ่ม สอง ให้ดื่มนมหรือน้ำสะอาดมากๆ เพื่อทำให้พิษเจือจางลง สาม รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด พร้อมทั้งนำภาชนะที่บรรจุสารพิษนั้นไปให้แพทย์ดูด้วย เพื่อประโยชน์ในการรักษานะคะ การได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการสูดดมหรือหายใจเข้าไป เช่นหายใจนำแก๊สพิษจากท่อไอเสียรถยนต์เข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับแก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอและหมดสติได้ มาดูการปฐมพยาบาลกันนะคะ เมื่อได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการสูดดมหรือหายใจเข้าไป ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง รีบนำออกจากบริเวณที่มีสารพิษทันที ให้อยู่ในที่โล่ง หรือที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง คลายเสื้อผ้าให้หลวม กระตุ้นให้หายใจลึกๆ แรงๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น สาม ถ้าหยุดหายใจต้องช่วยเหลือโดยการให้คนอื่นช่วยผายปอดและปั๊มหัวใจ สี่ รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการดูดซึมเข้าทางผิวหนัง เกิดจากผิวหนังสัมผัสกับสารเคมี หรือสารเคมีที่มีความเข้มข้น เช่นสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดด่างเข้มข้น ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืช ทำให้ผิวหนังเป็นผื่นแดงหรือเป็นรอยไหม้ การปฐมพยาบาล เมื่อได้รับสารพิษและสารเคมีโดยการดูดซึมเข้าทางผิวหนัง ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ถอดเสื้อผ้าที่ถูกสารพิษออกให้หมด สอง ล้างบริเวณที่ถูกสารพิษด้วยน้ำและสบู่หลายๆครั้ง แล้วซับให้แห้ง สาม ถ้ามีอาการรุนแรง เช่น บวมแดง และแผลขยายวงกว้างขึ้น ต้องรีบนำส่งแพทย์เพื่อรักษาต่อไปนะคะ